เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน ถ้า สามสิบเก้า และ ห้าสิบเอ็ด เป็นพจน์สองพจน์ของลำดับเลขคณิตที่มีพจน์อีกหนึ่งพจน์อยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้ นะครับ จงหาพจน์ที่อยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้ โอ้ อ่านโจทย์แล้วงงน่าดูเลยนะมีพจน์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 เต็มไปหมดเลย คืออย่างนี้นะ สรุปก็คือว่า เอ่อ ยังไงครับ อ่า มันมีพจน์อยู่สองพจน์นะ เป็นลำดับเลขคณิต เออ พจน์มีแต่พจน์พจน์พจน์เนี่ย <laughs> นี่คำว่าพจน์นะ มีพจน์สองพจน์ แล้วก็เขาบอกว่าระหว่างสองพจน์นี้มันมีอีกพจน์หนึ่งขั้นอยู่ เออ เราให้พจน์นั้นนะไม่รู้เป็นอะไร เราให้เป็น x แล้วกัน เออ ก็เป็นแบบเนี้ยนะ เหตุการณ์ นะครับ เออ สถานการณ์ก็เป็นประมาณนี้ ทีนี้เขาถามว่าถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ย ให้หาเจ้าพจน์ที่อยู่ระหว่างกลางตัวเนี้ยนะ x ตัวเนี้ยจะต้องเป็นอะไร เออ หาออกมา ก็ไม่ง่าย ไม่ยากนะจริง ลำดับเลขคณิตเนี่ยก็คือว่า อืม keyword ของลำดับเลขคณิตก็คือผลต่างของระหว่างพจน์ที่อยู่ติดกันเนี่ยมันต้องเท่ากัน นะ งั้นผลต่างระหว่างสองพจน์เนี้ย นะ พจน์ที่อยู่ติดกัน ผลต่างระหว่างสองพจน์ที่อยู่ติดกันนะ พจน์นี้กับพจน์นี้ แล้วพจน์นี้กับพจน์นี้มันจะต้องเท่ากัน นะครับ เราเรียกผลต่างตัวนี้ว่าผลต่างร่วม นะ เออ นี่คือ keyword สำคัญ งั้นข้อนี้เราจะทำยังไงดีครับ เราเริ่มจากอย่างนี้แล้วกันนะ เอ่อ ให้เราพิจารณาผลต่างร่วม นะ ดีนะครับ นะ เอ่อ ทีนี้เราก็ทำไงครับ ผลต่างร่วมเนี่ยเราหาได้จากเอาพจน์สองพจน์ที่อยู่ติดกัน โดยเอาพจน์หลังตั้งลบด้วยพจน์หน้า งั้น d ก็หาได้ไงครับ ก็หาได้จาก x ลบด้วย สามสิบเก้า นั่นเอง นะครับ เออ ฮะ หรือหาผลต่างร่วมอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือ d อาจจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็อาจจะพิจารณาระหว่างสองพจน์นี้ก็ได้นะ ระหว่างสองพจน์นี้ก็ได้ ระหว่างสองพจน์นี้ก็ได้ พิจารณาระหว่างสองพจน์ไหนก็ได้ ขอให้เป็นพจน์ที่อยู่ติดกัน เราก็จะหา d ออกมาได้นะครับ ถ้าเราพิจารณาสองพจน์นี้ เราก็ต้องเอาตัวหลังตั้งลบตัวหน้านะ เอา ห้าสิบเอ็ด ลบ x นะครับ เออ ก็จะได้ d แบบนี้ ทีนี้ keyword ของลำดับเลขคณิต d ต้องเท่ากัน d คงเดิมเสมอ นะ ก็ d จะต้องเท่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้า d การหา d ทั้งสองกรณี เราก็จะได้ว่าอย่างนี้ครับ เออ d มันต้องเท่ากัน ใช่ไหม ก็แสดงว่า x ลบสามสิบเก้า d ตัวเนี้ยนะ d ด้านบน กับ d ด้านล่างคือ ห้าสิบเอ็ด ลบ x มันจะต้องเท่ากันเออก็แค่นี้เอง นะครับเออ keyword ก็เท่านี้นะ d ต้องคงเดิมหรือ d เท่าเดิม นะครับเออ เห็นนะทีนี้เราก็แค่แก้สมการหา x ออกมาก็แค่นั้นเองนะแก้ไงครับสมการนี้ก็ x นะครับ ย้ายสามสิบเก้ามาบวกฝั่งนี้ย้าย x มาบวกฝั่งนี้นะ x จากลบ x ก็ย้ายมาเป็นบวก x ลบสามสิบเก้าย้ายมาก็เป็นบวกสามสิบเก้า x บวก x ก็เป็น สอง x ห้าสิบเอ็ดบวกสามสิบเก้าก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้าสิบเออ เราก็จะได้ x ทำไงครับเราก็ย้าย สอง อ่าเก้าสิบตั้งแล้วก็ย้ายสองมาหารเออสุดท้ายเราก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สิบห้านั่นเองเออ ก็หมายความว่าพจน์ที่อยู่ระหว่างนี้นะครับเออ ระหว่าง พจน์ทั้งสอง คือ สี่สิบห้านั่นเองนะครับ โอเคนะ